ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัดหัดทำ ไปทำแกงเห็ดด้วยกัน เห็ดชนิดนี้เรียกว่าเห็ดผึ้งขาลาย นอร์เวย์เรียกว่าเรือสพรุปเป้า ล้างทำความสะอาดเห็ดก่อน จะ ล้างเห็ด ใส่เกลือ เดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วก็หั่นเห็ดลงไป เพราะว่าเห็ดชนิดนี้พอมันโดนลมแล้วมันจะดำมาก น้ำเดือดก็หั่นเห็ดลงไป แบบนี้ ขูด ขอบที่มันดำๆนี่ออกก่อน จากนั้นก็หั่นลงไปในน้ำเดือด จากนั้นก็จะต้มทิ้งไว้อย่างนี้ยี่สิบนาที ขนาดว่าหั่นลงน้ำร้อนเลยยังดำเลยเนี่ย แต่ก็ยังดีไม่ดำหมดยังมีขาวอยู่ คือถ้าเอาลงไม่ทันน่ะ มันจะดำทันทีเลย นี่ถือว่าโอเคอยู่ ยังไม่ถึงขนาดดำเป็นถ่าน แต่เห็ดชนิดนี้นะ กรอบ เวลาแกงแล้วกรุบอร่อยมาก ต้มสน้ำแห้งเลย เดี๋ยวป้าจะไปเทน้ำออกแล้วล้างให้สะอาด แกงได้หม้อหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะ ไปหาซื้อหน่อไม้มาแกงใส่หน่อย ดูสิ อันที่ เอ่อหั่นลงไวก็ ขาว อันที่หั่นลงช้าก็ดำ ได้ขาวแค่นี้ บางอันก็ขาวจั๊วะเลย ลงหม้อไว พูดแข่งกับทีวีนะเนี่ย เปิดทีวีดัง โขลกพริกแกงก็จะมีกระชาย พริกถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ หอมแขก ตามด้วยเอ่อกระเทียม ตะไคร้ซอยแช่แข็งนะ แล้วก็เกลือ โขลกไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นก็จะเติมกะปิลงไป โขลกพอกะปิเข้ากับพริก เตรียมน้ำหนึ่งแก้ว แกงเห็ดไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะ ละลายพริกแกงลงไป ในน้ำ หลังจากนั้นก็จะเอาไปตั้งไฟให้เดือด ช่วงที่รอน้ำแกงเดือดป้าก็จะล้าง หน่อไม้กระป๋อง เห็ดต้มแล้ว ยี่สิบ นาที แล้วก็ใบแมงลักแช่แข็ง ฟักทองแช่แข็ง น้ำแกงเดือดรอให้เอ่อเครื่องแกงสุกดีก่อน เติมเห็ดลงไป ทิ้งให้เดือด คนเป็นบางครั้งนะ เดี๋ยวเอ่อติดก้นภาชนะ แล้วก็ใส่เอ่อหน่อไม้ ลงไป ปรุงด้วยน้ำปลาร้า ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ว่าป้าชอบ จืดนิดหน่อย เดี๋ยวต้องเติมน้ำปลา ปรุงรสตามชอบนะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้น พอรสชาติได้ที่แล้วป้าก็จะใส่ฟักทอง ฟักทองแช่แข็งก็ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเออ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ อันนี้ก็แช่แข็งเหมือนกัน ใส่ลงไปไม่ต้องคนนะ เพราะว่าถ้าเกิดคนแล้วจะทำให้ใบ ใบเอ่อแมงลักของเราเนี่ยหักแค่กดๆลงไปในน้ำนิดนึงก็พอ ทิ้งไว้ให้เดือดก่อน รอให้น้ำเดือด ตอนนี้ใบแมงลักเราจะไม่ไม่เปราะไม่แตกง่ายแล้วคนได้เลย ทิ้งไว้ให้เอ่อฟักทองสุกก็ปิดแก๊ส เรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงเห็ดป้านัท ในรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งแรก เห็ดผึ้งขาลาย แกงใส่ หน่อไม้ แล้วก็ ฟักทอง อร่อยมาก เด้อกินด้วยกัน มีแกงเห็ด ใส่หน่อไม้ ส้มตำ แตงใส่ปูแล้วก็ไก่ย่าง ข้าวสวยอีกหนึ่งจาน ผู้ช่วยกินยังไม่กลับเลยวันอาทิตย์ก็ไปทำงาน ต้องกินคนเดียว มากินด้วยกันนะ ส้มตำแตงอร่อยมาก ใส่ปูที่ดองไว้ด้วย ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ